สวัสดีค่ะ หนู Eila Galitsky ค่ะ มาจากเชียงใหม่ค่ะ
อายุเท่าไหร่จ๊ะ
หนูอายุ สิบสี่ ค่ะ วันนี้ก็เล่นดีค่ะ
เอลล่า
เข้าแฟร์เวย์มากขึ้นกว่า สอง วันแรก วันนี้สกอร์รวมก็ เจ็ด under รวม สาม วันก็ สิบ under ค่ะ วันนี้เอ่อหนูตีเข้าแฟร์เวย์มากขึ้น ก็เลย approach ดีขึ้น แล้วก็พัตต์ลงมากขึ้นค่ะ พอได้ตรงมันได้ความมั่นใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็ก็เลยตีดีขึ้น รู้สึกดีค่ะ ก็ วันนี้เหมือนเล่นเล่นดีค่ะ ก็อยากขอบคุณ ไทย แอล พี จี เอ ที่มีโอกาสให้หนูมาเล่นแมตช์ดีๆ ให้แข่งกับโปร ขอบคุณพ่อกับแม่ที่สนับสนุนหนูมา แล้วก็อยากขอบคุณโปรค่ะ โปร วา โปรแม็ก แล้วก็โปรปุ๋ยค่ะ ที่สอนเทคนิคให้หนูเยอะๆ และทำให้หนูมาถึงจุดนี้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะอาทิตย์หน้าหนูจะไปแข่งแมตช์ Mixed Trust Golf ที่ Lake View ก็ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ ขอบคุณสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทยค่ะ แล้วก็ขอบคุณ โครงการทีมชาติที่ ช่วยฝึกฝนหนูมาถึงจุดนี้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ